ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาจัดรถ PHEV อีกแล้วนะคุณผู้ชมนะเป็นรถ Plug-in Hybrid แบบนี้นะครับผม MG HS PHEV นะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถไฟฟ้า แต่ว่าไม่อยากกระโดดไปใช้รถไฟฟ้าแท้ๆเนี่ยลองมาดูคันนี้ก่อนคันนี้เป็น 2 ระบบนะคุณผู้ชมนะใช้งานไฟฟ้าก็ได้ หรือน้ำมันก็ได้ไม่ใช่ HEV นะคุณผู้ชมนะคันนี้เป็น PHEV หรือ Plug-in Hybrid ชาร์จไฟนั่นเองชาร์จไฟถ้า HEV นี่ชาร์จไฟไม่ได้นะคุณผู้ชมนะเติมน้ำมันได้อย่างเดียวแต่คันนี้ชาร์จไฟได้ ชาร์จไฟได้อย่างนี้ วิ่งไฟฟ้าล้วนนะครับผมได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมมาอยู่ประมาณ 70-80 กิโลนะครับผมนี่อยู่ใช้งานในเมืองได้บอกเลยว่าฟรีเลย ผมบอกเลยนะ ใช้งานในเมืองไม่เกิน 70 กิโลต่อวันนะ ฟรีเลยฟรีค่าเดินทางได้เลยใครไฟฟ้าหมดสามารถใช้น้ำมันต่อได้นะครับผมนี่เติมเบนซินได้นะคุณผู้ชมนะเป็นเติมเบนซินนะครับผมเครื่อง 1,500 ซีซีนะคุณผู้ชมนะคันใหญ่ๆอย่างนี้ 1,500 ซีซีเองคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะจ๊ะสีแดงแบบนี้เลยเอามาดูออปชั่นกันก่อนนะคุณผู้ชมนะไฟหน้านะครับผมได้เป็นไฟหน้า projector lens แบบนี้นะจ๊ะมีไฟ daytime running light จัดให้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าจัดให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีจัดให้นี่เป็นไงจุกๆแบบนี้เลยนะออปชั่นของเขานี่ดูกระจกมองข้างกันก่อนนะครับผมกระจกมองข้างมันกระจกมองข้างสีแดงนะครับผมสีเดียวกับตัวรถนะคุณผู้ชมนะมีไฟเลี้ยวจัดมาให้แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะกล้อง360จัดให้ด้วยนะครับผมสวยๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะนี่มี rack หลังคาด้านหลังด้านบนเขาเรียกอะไรนะ rack หลังคาด้านบนจัดมาให้ด้วยใครจะขนของบนหลังคาเนี่ยซื้อ rack มาเติมหรือซื้อ rack มาต่อได้เลยนะใช้งานสะดวกสบายนะคุณผู้ชมด้านหลังเป็นฝาหลังไฟฟ้าเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังจัดมาให้ด้วยนะครับผมนี่เปิดให้ดูเป็นระบบ iSmart เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะคันนี้นะครับผมด้านหลังเก็บของได้ค่อนข้างที่จะเยอะแบบนี้เลยอุปกรณ์จัดให้ครบๆนะครับผมเบาะสามารถพับกันได้แยกกันซ้ายขวาใครขนของยาวๆเนี่ยสามารถขนได้มีที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่ปิดของมาให้ด้วยนะ ก็ใช้งานสะดวกสบายนะคุณผู้ชมมา built-in มาให้เลยหรือใครจะถอดออกก็ถอดได้เหมือนกันนะสำหรับใครที่จะขนของยาวๆนะขนของสูงๆอะไรเงี้ยก็ถอดได้เช่นเดียวกันนะครับผมนี่สวยงามมากเป็นฝาหลังไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วมีเซ็นเซอร์ด้านหลังจัดให้บอกเลยว่าไม่เคยชนหนักไม่มีน้ำท่วมและที่สำคัญไมล์แท้ 100% ด้วยนะคุณผู้ชมนะเป็นระบบ iSmart นะคุณผู้ชมคุยกับรถได้คุณผู้ชมนะคุยกับรถได้ระบุตำแหน่งรถได้นะคุณผู้ชมนะส่วนตรงนี้นะครับผมเอาไปชาร์จไฟนะคุณผู้ชมนะนี่ เห็นไหมชาร์จไฟได้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเติมน้ำมันนะคุณผู้ชมนะ มีสองฝั่งให้ใช้เติมพลังงานนะคุณผู้ชมฝั่งนู้นเติมน้ำมันฝั่งนี้ชาร์จไฟนะวิ่งไปได้ประมาณ70กิโลมาดูข้างในกันก่อนนี่ท่านบอกเลยว่าล้นๆแน่นๆแบบนี้นะคุณผู้ชมมาจัดเต็มแน่นอน นะครับผมนี่ออปชั่นล้นมากพวงมาลัย multifunction มีเกียร์ออโต้มีจอตรงกลางจัดให้นะคุณผู้ชมนะเป็นจอ touch screen เรียบร้อยด้านบนนะครับผมเป็นหลังคา panoramic sunroof เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าให้ด้วยนะครับผมนี่ออปชั่นเยอะมากออปชั่นเยอะมากบอกเลยว่าราคาตอนนี้นี่จับต้องได้นะครับผม 4-5 แสนเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าคันแบบนี้ HS PHEV ออกง่ายมากนะที่จริงกู้ง่ายมากผ่านง่ายมากใคร ไม่อยากได้ใครกลัวที่จะแบบแล้วเรียกว่าอะไรกู้ไม่ผ่านอ่ะลองดูคันนี้ดูนะ เพราะว่ามันออกง่ายมากคุณผู้ชมนะเบาะเนี่ยผมลืมบอกมันพับกันได้นะ แยกกันซ้ายขวาเลยนะจ๊ะนี่สวยๆอย่างนี้นะครับผมวันนี้คันแบบนี้ผมบอกเลยนะผ่อนไม่ถึงหมื่นก็มีนะคุณผู้ชมนะผมมีหลายคันมากสำหรับ PHEV เริ่มต้นประมาณ 400,000 กว่าบาทนะจ๊ะใครอยากได้เจ้าคันนี้นะคุณผู้ชมนะกดหัวใจกดแชร์ แล้วพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ MG HS PHEV ได้เลยครับ